อันนี้แขวนี่เคยเนี่ยอาจารย์พระหรือพระหรออย่างนี้ก็ไม่เรียกงพระหรอกเรียออะไรพระอะไรพระอาจารย์อะไรอ่ะหลวงปู่เข็มหลวงปู่เข็มหลวงปู่เข็มแห่งวัดเาวิโต้ขว้างเป็ดนี่หลวงปู่เข็มนับถือมากอืหลวงปู่เข็มโอ้โหพูดแล้วขนเมาส์กดที่พุทธคุณนี่ตอนที่ท่านยังไม่มรณภาพหลวงปู่เข็มต้องการแสดง อาพินิหารตอนหน้าติดยานูติดประมาณ3 0,000ื่นกว่าคนทําไงบ้างอะกองไฟ่านแดงๆยาประมาณ8เมตร8 <m. S 2> ดเมตรหลวงพุกเข็มยกมือขึ้นมาพูดท,ทางอารัตนานางังธรรมังอารัตนานางังฝังคังอารัตนานางังเป็นไงกองไฟยาประมาณ12เมตรเมื่อกี้บอกแปดเมื่อกี้บอก8เ <c oughs> มตรกี่เมตร8เมตรมันลามโอ้มันลามกองไฟยาประมาณ15เมตรเนี่ยเป็ยาท่ยไม่ใหญ่เลยอันนี้รีบเล่าเร็วจะจะไม่สาวัตจ้า กองไฟยามาติบห้เ long long <ฮ>าเมตรเออหลวงปู่เข็มเก้าลงกองไฟเฮ้ยพระนี่ยไหลวงปู่เข็มอะไฟแดงเนี่ยไงก้าลงกองไฟหลวงปู่เข็ม9ก้าลงกองไฟก้าแรกไม่เป็นไรเฮ้ยก้าต่อไปไฟเริ่ไมไหมตอบองห <c oughs> ลังจากนั้นหลวงปู่เข็มงีกอยู่อย่างนี้ <c oughs> เออ <c oughs> ใครเห็นก็ว่าตายโอไม่ตายตาย การเท่านั้นที่ยังไม่ไหมหอหลานชายออไปนําเที่ยวกับเพื่อนแสดงว่าองค์นี้สร้างมาจากกระดูกหลวงกูแเข้โยังยังนับถืออยู่เนี่ยโอ้อาจารย์เออหลานชายหลานชายไปนําเที่ยวกับเพื่อนเออไปทางเรืออไปกันห้าสิบกว่าคนเรือล่มเรือล่มตายกันหมดตายหมดเออหลาน่ะจมคนแรก ผมพะอขนาดนี้มึงลอยได้เหรอเฮ้ยไอ้เด็กนี้เออมามาเลยรู้จักเจ๊สีไหมไหนนะเจ๊สีเลยนะเจ๊สีขายต้อมอยู่ข้างหอ,งองนาฬิกาจากาังหวัดราชบุรีผม,ผมยาวๆผมสั้นราชบุรีเจ๊สีเลยขายต้มขายต้มเมื่อก่อนก็ขายทุเรียนไปไกลเมื่อก่อนขายงอ้อมั่วแล้วเนี่ยไหนมึงให้กูถูกก็ไม่ได้หนอะเออมึงก็มีทุเรียนแจกทั้งลูกเยให้กูถูกกงดิเจ๊สีขายต้มอยู่ข้างแค่สีเนี่ยแม่ไม้ไม่มีผัว ฉันอันดีแกชอบขี่จกักรยานขี่มอเตอร์ไซค์อ่อเจสีว่าเราต่อเจสี่ขายต้นยู่ข้างหอดีกาจังหวัดราชบุรีเออเป็นลิตรสีดวงทวันหนักหนักประมาณ4กิโลกรัมสกิโลกรัมนี่เดินจะเดินจริงหเปล่าเนี่ยเดินไปไหนมาไหนเดินอย่างนี้ลูกก็โวยปวดก็โวยนั่งก็โวยแล้วทำ <มา S 1> ยังไงอะมาหาผมเป็นอะไรเจสีกองไฟประมาณแปดเม